มากันค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นไลโคเน่นะคะ โทเมโทนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ก็คือว่าตัวนี้ที่เราแบบว่ากำลังลองกินนะคะทุกคน ก็คือ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาให้ดูนะคะ ที่เรากำลังลองกินแล้วเราก็ลงไปนะคะ เราน่าจะกินได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงไหม ไม่แน่ใจ น่าจะยังไม่ได้ถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ไลโคเน่นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ห่อประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะตักมา ซึ่งตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าจะกินได้ถึงเดือนหรือเปล่านะคะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวเราแกะ เขาตักมาไม่เต็มถ้วย แต่จริงๆแล้วเราต้องตักให้เต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรากินแบบมะเขือเทศแบบว่า 20 เอ้ย 48 ลูกนะคะ อันนี้เราก็เลยตักอีกนิดนึง เพื่อให้เพิ่ม แล้วก็จะมีแบบผงด้วยนะทุกคน ผงมันจะแบบ ผงมันเล็กมาก มันก็จะเป็นรอยแบบอันนี้มา ซึ่งตัวนี้ก็ถามว่ากินง่ายไหม คือถ้าเราเทียบแบบว่าถ้าอาจจะเป็นแบบว่าเป็นรสแบบกลิ่นอะไรอะ กลิ่นมะเขือเทศเลย เราก็โอเค เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่ากินง่าย กินได้ แต่ว่าบางคนเขาที่แบบว่าเขาเหมือนแบบว่าไม่กินมะเขือเทศอาจจะแบบรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม แต่กลิ่นอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันเท่าไหร่ แต่มันก็คือเหมือนส้ม เหมือนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเวลาเรากินไปนานๆ เราก็จะรู้สึกแบบเอียนหน่อยหนึ่งทุกคน ก็คือว่าตัวเนี้ยเราคิดว่าเหมือนเขาช่วยอยู่นะ คือจากที่เรากินมา คือไอตัวที่เรากินเป็นของ NBL ใช่ไหมคะทุกคน แต่เราจะไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่มลื่นของผิวเรานะคะ แต่พอเราได้มาลองกินเป็นคอลลาเจนด้วย แล้วก็เป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เราเลยรู้สึกว่าแบบ เออ มันนุ่มขึ้น เพราะว่าก่อนที่เราจะได้กินคอลลาเจนอะ เรากินตัวนี้มาก่อนแล้ว เพราะว่าเราได้มาก่อนใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าผิวเราอะนุ่มขึ้นทุกคน พอกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า เออ เรื่องสิวอะไรเงี้ย มันเหมือนมันช่วยอยู่นะทุกคน เพราะว่าคือหน้าเราแบบว่า เหมือนสิวเราอะขึ้นเห่อะมาก คือช่วงเนี้ยคือขึ้นเห่อะมากทุกคน อันนี้เราจะปล่อยให้เขาละลายตัวก่อนนะคะ คือเราก็จะบอกว่าสิวคือเราเห่อะมาก แล้วมันแบบอยู่ดีมันก็แบบ เฮ้ย มันเหมือนมันช่วยอยู่นะ มันยุบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ไปว่าเขาไม่ได้นะเนี่ย คือมันแบบอันนี้อยู่ แล้วก็ผิวของเราใช่ไหม เรื่องผิว เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตอนนั้นอะเราเป็นเหมือนประมาณแบบว่า คือเราเป็นไข้ทับฤดูเนาะ คือมันเหมือนแบบว่าเราเป็นหนักมาก คือแบบว่าหนักมากจนแบบว่าพอเราหายแล้ว เขาเรียกเป็นซาไข้ไหมคะ คือผิวเราอะจะแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ผิวแบบว่าดำไปเลยค่ะทุกคน ผิวเราอะดำ ดำไปเลย แล้วเราก็เลยแบบมันดำมากจริงๆ แบบดำจนแบบน่ากลัวมาก จริงๆ คือแบบมันน่ากลัวมาก แล้วเดี๋ยวเราถ่ายมือให้ดูนะ คือเนี่ย รูปที่เราแบบ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราเปิดแฟลชก่อนนะ เปิด เนี่ย คือผิวเราอะเธอ ดำมากจริงๆ แบบว่าเนี่ย คือเราเป็นไข้ทับฤดูแล้วแบบผิวเราแบบดำไปเลยแบบดูดิ ทุกคน เนี่ยมือเราเองนะ แล้วมือน่ากลัวมาก คือแบบเราสั่งของไง แล้วแบบไม่ได้ของตามที่เราอันนี้ แล้วเราก็ส่งไปให้เขาดูว่าเขาส่งมาให้เราไม่ครบ แล้วเราเวลาเราส่งไปอะมือเราดำแบบดำน่ากลัวมากทุกคน แล้วจนแบบปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ดูหมองคล้ำมากขนาดนั้นนะคะ นี่นะคะทุกคน ทุกคนก็ลองไปกินดูนะ ก็จะเป็นตัวนี้ เราก็จะมีพวก NBL นะคะ ที่เราว่ากินอยู่ แล้วมันก็น่าจะช่วยเรื่องผิวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวก็อันนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายไม่ได้ดิ เดี๋ยวลองกินดูก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย